ก็ขอสวัสดีครับนะครับ คลิปนี้เนี่ยอาจารย์สุประชัยก็จะนะครับ พามาผ่าเมลอนนะครับ ปลูกเองนะครับ เมลอน นะครับล็อตนี้เนี่ยปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิก นะครับ ลองดูนะ ลองผ่าดูนะครับ ปลูกด้วยไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่งนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่แย่ไม่แย่นะครับ การปลูกเมลอนด้วย
เนื้อส้มครับ เมลอนเนื้อส้ม
นะครับ ไฮโดรโปนิกเนี่ย แบบน้ำนิ่งนะครับ
ท่าทางจะ
ก็เนื้อก็เต็มดีนะครับ
ทานได้นะ
เห็นไหมเนื้อก็เต็มดี แล้วก็
ลองดู
ลูกนี้เป็น
ก็
โอ้สวย
พอได้อยู่ส้มๆสวยๆนะครับ
เมล็ดดีด้วยนะครับ
น่าจะสุกแล้วล่ะ
น่าสนใจนะครับ
อยู่คนเดียวซะด้วย โกโก้ก็ไม่อยู่ แม่ก็ไม่อยู่ พ่อก็ไม่อยู่
เห็นไหม ก็ลองปลูกดูได้
หมูตักเปลือก
นะครับ
หนาไปนิดนึงนะ แต่ว่า พอมันเป็นเนื้อส้มเนี่ย มันก็จะทำให้เรามองเห็น
น่าทานเนาะ
ความ
น่าทานเนาะ
แตกต่างระหว่าง อะไรล่ะ
ฟังคุณสุประชัยเขาพูดไป
โอ้ เดี๋ยวต้องปลูก อันนี้สวยดีชอบ เดี๋ยวต้องปลูกเยอะๆละอันนี้เป็นเมลอนญี่ปุ่นที่บริษัท
เนื้อส้มเนื้อส้ม
มีเมล็ดอยู่เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวต้องวัดความหวานดู
กำลังจะวัดความหวานดู ใช้ <coughs> หน่วยของการวัดความหวานเนี่ยมันคือ
เดี๋ยวลองวัดความหวานดูครับ
Brix B boy
ก็ ลองชิมแล้ว
R I X Brix meter
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
คั้นน้ำออกมาคั้นน้ำออกมาแล้วก็
ช้อนหัก
นะครับ เอาไปหยดลงในเครื่องมือวัดแล้วก็ไปส่องกับแสง คล้ายๆกับปริซึมครับ
ก็ดีอย่างคือว่ามันไม่ค่อยฉ่ำมาก แล้วก็เนื้อมันไม่ค่อยเละครับ ก็อาจจะยังไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่
ช่วงนี้ยังหน้าฝนอยู่เดี๋ยวหมดฝนแล้วเดี๋ยวจะลองกลับมาปลูกอีก
แต่ก็โอเคอยู่ อาจจะยังไม่จัดมาก แต่ว่า ช่วงเวลานี้เนี่ย
อันนี้คือมิเตอร์วัดความหวาน นะครับ ก็หยดลงไปที่ตัว มิเตอร์แล้วก็ปิด cover มัน
เดี๋ยวลองดู
2 ประมาณ10 Brix 8-9 Brix ก็ยังไม่หวานมากจริงๆต้องทำให้หวานกว่านี้ นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรลองทดลองไปเรื่อยๆ สนุกดี นะครับการเกษตรก็เป็นแบบนี้ นะครับปลูกเองแล้วก็อันนี้ Brix เห็นไหมเปอร์เซ็นต์ Brix นะครับจริงๆก็ถ้าหวานๆนะก็สัก 12-13 Brix นะครับกำลังดี นะครับ